แกงไตปลาค่ะ จากน้ำพริกไตปลาแห้งนะคะ แม่ปาสั่งน้ำพริกไตปลาแห้งเจ้านี้มาหลายรอบแล้วค่ะ ของยายเนียนค่ะ อร่อยมาก เรากินคลุกข้าวเฉยๆก็อร่อยนะคะ แต่วันนี้แม่ปาจะเอามาแกงค่ะ ผักที่ใช้แกงก็ตามนี้เลยนะคะ หรือว่าใครชอบมากกว่านี้ก็ใส่ได้นะคะ บางครั้งที่ไม่มีสตอแม่ปาใส่ชะอมด้วยนะคะ อร่อยมากเหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะแม่ปาใช้ผักที่แกงคล้ายๆแกงแคที่บ้านแม่ปาเลยนะคะ คืออยากใส่อะไรก็ใส่ไปนะคะ มีทั้งผักที่ให้รสหวาน ผักที่ให้รสนุ่มนะคะ อันนี้พิเศษหน่อยก็คือแม่ปาใส่ไอ้นี่ลงไปด้วยค่ะ สตอแล้วก็ มันฝรั่งค่ะ คือใส่แล้วทุกคนติดใจนะคะ ว่ามันใส่ได้ด้วยเหรอ แต่ว่าแม่ปาชอบค่ะแม่ปาทำได้ทุกอย่าง เพราะว่าที่บ้านแม่ปาที่เหนือเนี่ย เราแกงมันฝรั่งกินกันอยู่แล้วนะคะ เนี่ยหั่นผักให้พอดีคำแล้วก็ล้างให้สะอาดนะคะ หลังจากนั้นก็มาต้มน้ำให้เดือด ต้องเดือดจัดๆนะคะ แล้วก็เท ไตปลาใส่ลงไปกระปุกนึงอะค่ะ ประมาณ100กรัมนะคะ ตัวนี้จะเผ็ดพอดีแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่ผักตามลงไปเลยค่ะ ต้องน้ำเดือดจัดนะคะ ไม่งั้นจะเหม็นคาวนะคะ เพราะว่าในไตปลาเนี่ยมีเนื้อปลาอยู่ค่ะ ตั้งให้เดือดเลยค่ะ แล้วเราก็ปรุงค่ะ พอเริ่มสุกเราก็จะปรุงนะคะ แม่ปาก็คือปรุงเพิ่มนะคะ จริงๆไม่ปรุงก็ได้นะคะ แม่ปาก็จะใส่ ผงปรุงรสดีนะคะ แล้วก็ ผงชูรสนิดหน่อยค่ะ นี่น้ำมันแห้งนะคะ ก็ใส่น้ำซุปเติมลงไป แล้วก็เติมด้วยซีอิ๊วขาวนิดหน่อยค่ะ แม่ปาเป็นคนที่ไม่กินน้ำปลานะคะ ทุกอย่างก็จะใช้ซีอิ๊วขาวค่ะ คือตามชอบเลยนะคะ ใครชอบชูรสน้ำปลาอะไรก็ปรุงรสได้ตามชอบ แล้วก็จะมาตามด้วยกะปิอีกนิดหน่อยนะคะ เราก็จะละลายกะปิใส่ลงไปค่ะ เพื่อความเพิ่มความเข้มข้น เพราะถ้าใส่ไตปลาเพิ่มถ้าใครชอบเผ็ดเนี่ยใส่ไตปลาเพิ่มไปได้นะคะ แต่ว่า ของแม่ปาก็คือเผ็ดแค่นี้พอแล้ว ก็ใส่กะปิลงไปให้มันข้นขึ้นนะคะ แล้วก็ตามด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์ สักพักหนึ่งเราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เมื่อผักเปื่อยนุ่มดีแล้วนะคะ ทุกอย่างเข้ากันแล้ว เตรียมผักสดแล้วก็ขนมจีนได้เลยค่ะ หรือใครจะทานกับข้าวก็ได้นะคะ จริงๆอันนี้น่าจะมีผักสดผักลวกนะคะ ขนมจีน ไข่ต้มค่ะ จะเข้ากันมากเลยค่ะ แต่วันนี้รีบค่ะ แม่ปาเหนื่อยมากก็เลยกินกับขนมจีนอย่างนี้เลยค่ะ